อยู่ดีๆ Page Builder ที่เรากำลังใช้อยู่ใน Wordpress ก็เลิกทำธุรกิจไป แล้วเว็บไซต์ของเราจะทำอย่างไร สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บครับ ในวิดีโอนี้ครับเราก็จะมาดูความเสี่ยงในรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นความเสี่ยงเนี่ยที่เราอาจจะได้พบเจอเลยก็คือ การที่เราใช้เครื่องมือหรือว่า Page Builder ใด ๆ ในการทำเว็บไซต์อยู่นะครับ แล้วเจ้า Page Builder ตัวนั้นเขาเลิกกิจการไป เราจะทำอย่างไรดีนะครับ ในวิดีโอนี้ครับผมก็มีตัวอย่างของจริงมาด้วยนะครับผมว่ามันมี Page Builder ที่เลิกกิจการไปจริง ๆ ครับ ก่อนรับชมวิดีโอขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับ เรามีคอร์สเรียน Wordpress ฟรีนะครับ สร้างเว็บไซต์ด้วย Wordpress สามารถลงทะเบียนได้ที่ go.inapp.to/wpfree หรือว่าจะสแกน QR code ที่หน้าจอนี้ก็ได้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเรียนคอร์สเรียนฟรีแล้ว อยากจะมาทำเวิร์กช็อปกับเรา เรามีคอร์สเรียนสดสร้างเว็บไซต์ด้วย Wordpress แล้วก็คอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นแบบพรีเมียมด้วยนะครับสำหรับ Page Builder ที่เลิกกิจการไปนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เจ้า Page Builder ที่ชื่อว่า C Weekly นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็ประกาศแล้วนะว่า discontinue of C Weekly development ซึ่งเพิ่งประกาศเมื่อ 3-4 วันที่แล้วเองนะครับ ทำให้คนที่ซื้อไปเนี่ยก็ช็อกเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าบางคนเนี่ยเขา all in ไปเลยนะครับ all in หมายความว่าเฮ้ยทุกเว็บเนี่ยใช้ไอ้ C Weekly นี่หมดเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าโปรเจกต์นี้นะครับหรือว่า C Weekly เนี่ยก็คือโปรเจกต์ Page Builder ที่มาอยู่บน Gutenberg หรือว่า Block Editor นะครับ ก็ทำให้ Block Editor เนี่ยใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็มีฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ all in ไปเนี่ยตั้งแต่ซื้อไปก็ใช้ทำเว็บไซต์ไปแล้วเป็น 10 10 เว็บไซต์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยน Page Builder ก็จะต้องมา rebuild หรือว่าทำเว็บไซต์ที่ทำไปแล้วใหม่นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะมาป้องกันหรือว่าเราจะทำให้เราบาดเจ็บน้อยที่สุดได้ยังไง ถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ C Weekly นะครับในเมืองไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงนักนะครับ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยก็มีคนพูดถึงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะว่ามีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนออกมาพูดถึงว่ามันดีมากๆนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็เกือบจะซื้อไปแล้วนะครับ แต่ว่าซื้อไม่ทันครับ ก็เลยไม่ซื้อครับ ตอนนั้นเนี่ยเขามีประกาศขายเป็น Lifetime นะครับ Lifetime ก็คือ license ตลอดชีพนะ ซึ่งราคาแพงหน่อยแต่ว่าก็ใช้ได้หลายเว็บนะครับ แล้วก็ใช้ได้ตลอดไปเลย ก็เกือบจะซื้อไปแล้ว แต่ว่าซื้อไม่ทันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งเลย เวลาที่เราจะซื้อเป็น Lifetime License เนี่ย ก็ต้องระวังนะครับ ระวังมากๆเลย เพราะว่าบริษัทเนี่ยอาจจะเจ๊งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็เน้นย้ำไปแล้วเวลาที่มีการแนะนำธีมนะครับ ก็ต้องดูประวัติด้วยนะครับ ทีนี้แล้วเขาทำไมถึงเลิกล่ะเขาก็มีสาเหตุไว้นะครับ ซึ่งผมอ่านคร่าวๆแล้วล่ะ ก็คือสาเหตุเนี่ยก็คือการที่มีคนเนี่ยออกมาวิจารณ์แล้วก็เปรียบเทียบก็คือ comparison to other page builder คือเปรียบเทียบกับ page builder อื่นๆนั่นแหละทำให้ moral กับ motivation ของทีมเนี่ยมันหมดไปแล้วก็ไม่อยากทำนะครับผมพูดง่ายๆก็คือหมดกำลังใจนั่นแหละนะครับ ก็ไม่อยากทำนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าธุรกิจใดๆก็ตามนะครับ ที่เลิกทำเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าทำแล้วมันไม่คุ้มนะครับผมอย่างเช่นทำแล้วเนี่ยอาจจะต้นทุนมากกว่ากำไรอย่างเงี้ยก็เลิกไปเลยดีกว่านะครับ ไม่ทำซะยังจะดีกว่าไม่เหนื่อยด้วยนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุนั้นก็ได้นะครับ ส่วนสาเหตุที่เขาบอกมาเนี่ยผมก็เชื่อประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ถ้าหมดกำลังใจเนี่ยลองดูธุรกิจอื่นๆนะครับ เราก็ต้องฝ่าฟันกันนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะทุกอย่างต้องฝ่าฟันนะถ้าเราหมดกำลังใจแล้วเลิกทำไปเลยเนี่ยโดยที่ธุรกิจมันยังดีอยู่เนี่ยผมว่าน่าเสียดายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในทางกลับกันธุรกิจมันไม่ดีแล้วนะครับ สิ่งที่ทุ่มเทลงไปกับผลตอบรับที่ได้ออกมาเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากัน อันนี้ก็เลิกทำไปซะยังดีกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เคสไหนนะ แต่ว่าที่เขาบอกมาคือหมดกำลังใจแล้วกันนะครับ แล้วก็เลิกไปดื้อๆเลยนะครับ เลิกเสร็จแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มาชดเชยหรือว่ายังไงนะครับ สิ่งที่เขาชดเชยก็คือคนที่ซื้อ license ในช่วงปีนี้นะครับ ก็คือ 1 มกราที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถ refund ได้ แต่คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ refund ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือเอาเงินคืนไม่ได้แล้วนะก็ต้องยอมเสียตรงนั้นไปนะครับทีนี้มาถึงของเราบ้างนะครับ แล้ววิธีป้องกันเนี่ยเราจะทำยังไง ซึ่งผมรวบรวมมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับการป้องกันความเสี่ยง แล้วก็การแก้ไขจากเหตุการณ์แบบนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกคือเราพยายามใช้ Page Builder ให้น้อยที่สุดนะครับ ในข้อนี้เนี่ยหมายความว่า เราจะใช้ Page Builder กับหน้าเว็บที่มันต้องการความซับซ้อนในการดีไซน์นะครับ อย่างหน้าเว็บที่ง่ายๆนะครับ มีการอ่านจากบนลงล่างอย่างเช่นบทความนะครับ เราไม่ควรใช้ Page Builder นะครับ อันนี้ผมเน้นย้ำเลย ถ้าเกิดว่าใครไปใช้ Page Builder ก็จะเจ็บตัวในลักษณะนี้ครับ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าธีมหรือ Plugin ที่เป็น Page Builder นั้นเลิกไปนะครับ เราก็จะเจ็บปวดเลยเพราะว่าบทความมันเยอะซะด้วยนะครับ ต้องมาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ Page Builder ให้น้อยที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างในเว็บไซต์ของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ในตัวที่เป็นเพจนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่ซับซ้อนเนี่ย ผมก็จะใช้ Page Builder นะ อันนี้ผมใช้ Elementor นะครับ แล้วก็ในตัวโพสต์เนี่ยผมไม่ใช้เลยนะ Page Builder เพราะว่าโพสต์เนี่ยมันมีจำนวนมาก แล้วก็เวลาที่ผมเขียนเนี่ยก็ใช้เจ้าตัว Block Editor ของ Wordpress เขียนเลยนะครับ อันนั้นปลอดภัยสุดละ เพราะว่ายังไงตัว Wordpress เนี่ย core หลักของมันก็คือเจ้า Block Editor แบบนี้นะครับ พอเราใช้ตัวนี้ไปเนี่ยภายภาคหน้าถ้าเกิดว่าเจ้า Elementor มันเลิกไปเนี่ยผมก็เปลี่ยนเฉพาะตัวเพจที่สร้างด้วย Elementor นะครับ ส่วนบทความทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เจ้า Page Builder นะครับ ใช้ตัว Block Editor ที่มากับ Wordpress แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ผมใช้นะในการป้องกันว่าถ้าเกิดว่าธีมหรือ Plugin มันเจ๊งไปนะครับ เราก็ยังเปลี่ยนแค่เฉพาะหน้าที่เราทำด้วย Page Builder เท่านั้นนะครับ มาดูข้อที่ 2 กันเลยครับ ในข้อที่ 2 นะครับคำแนะนำนี้นะครับ อยากจะบอกว่า เทคโนโลยีเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่ายึดติดนะครับทางศาสนาพุทธเราเนี่ยก็มีทุกขังอนิจจังอนัตตานะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่ายึดติดนะครับผมนะยกตัวอย่างเช่นธีมหรือว่าปลั๊กอินเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าสัญญาณชีพมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับ สัญญาณชีพคืออะไรนะ สัญญาณชีพก็คือการที่มีคนเนี่ยพูดถึงมันน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชมหรือต่อว่านะ ถ้าต่อว่าเยอะๆอยู่เนี่ยก็อาจจะพัฒนาอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีใครพูดถึงเลยเนี่ยแปลว่า มันเริ่มจะเงียบแล้วการพัฒนาอาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ อีกสัญญาณหนึ่งที่เราเห็นได้ก็คืออาจจะเป็นยอดขายครับ ถ้าเกิดว่าเป็นธีมใน ThemeForest เนี่ยถ้าเราเห็นว่าเอ๊ะปีนี้เนี่ยเราดูแล้วขายได้แค่ 100 ครั้งเองนะ Developer จะเอาอะไรกินล่ะครับ ถ้าเกิดว่าขายแล้วมันไม่คุ้มนะ อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ ธุรกิจทำแล้วมันไม่คุ้มเนี่ยเลิกทำซะยังดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่เราดูได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ อันนี้สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าธีมนี้หรือว่าปลั๊กอินนี้นะครับ อัปเดตทีไรนะครับ ไม่เคยมีฟีเจอร์ใหม่เลย ให้เราสงสัยไว้ก่อนเลยครับว่า ปลั๊กอินหรือว่าธีมตัวนี้อาจจะเลิกได้นะครับ อย่างเช่นธีมตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมใช้มาแล้วหลายปีนะครับ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเลิกใช้อยู่แล้วนะครับ มีแต่ bug fix ต่างๆนะครับ เพื่อแก้บั๊กแล้วก็ทำให้เข้ากันได้กับ Wordpress ในเวอร์ชันปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นนะครับธีมหรือว่าปลั๊กอินเนี่ยที่มีชีพจรเนี่ยเริ่มเบาบางแล้ว เราก็ต้องหาทางออกเตรียมเอาไว้นะครับ เราอย่าไปยึดติดนะครับ ว่าเราเคยใช้ธีมนี้แล้วมันถนัดนะครับ เราก็ควรจะ research หรือว่าวิจัยเครื่องมือใหม่ๆนะครับ แล้วก็ลองใช้ดูนะครับ เพื่อเป็นทางออกในอนาคตของเรานั่นเองครับทีนี้เรามาลองดูข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 ก็คือกระจายความเสี่ยงครับ สำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์เข้ามาหลาย ๆ โปรเจกต์เนี่ยอย่างปัจจุบันนี้นะครับ บางโปรเจกต์เนี่ยเราก็เลือก Elementor นะครับ บางโปรเจกต์เนี่ยเราก็ใช้ Block Editor ก็ขึ้นอยู่กับว่า requirement ด้วยนะครับ หรือว่าความต้องการของลูกค้าด้วย แต่ส่วนมากเนี่ยลูกค้าไม่เลือกหรอกครับ เราก็เลือกให้ลูกค้าได้นะครับผมว่าจะเอาแบบไหน ผมก็จะเน้นการกระจายความเสี่ยงเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดี Elementor เจ๊งไปนะครับ ตัวที่ทำด้วย Block Editor เนี่ยก็ยังอยู่นะครับ หรือวันดีคืนดีเนี่ยตัวที่ทำด้วย Block Editor ที่เป็น Page Builder นะครับ มันเจ๊งไป ตัวที่ทำด้วย Elementor ก็ยังอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกระจายความเสี่ยงไปหลาย ๆ ปลั๊กอิน หลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ เพื่อที่ว่า ตัวเราเองนะครับจะได้ไม่เจ็บปวดมากในภายหลังนั่นเองนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้มากเลยและเป็นสิ่งที่ผมทำนะครับ ก็คือการทำ Automate Migration นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเชิงเทคนิคนิดนึงนะครับ ในกรณีที่มันเจ๊งแบบนี้นะครับผมหรือว่า ทางเว็บเก่าเนี่ยเขาใช้เครื่องมือที่เก่ามาก่อนนะครับ สิ่งที่ผมทำคือเราเขียนโปรแกรมในการแก้ไขนะครับ เว็บทั้งเว็บเลยนะครับ เราอาจจะไม่ได้แก้ไขให้มันสวยเป๊ะนะครับ แต่ว่าเราแก้ไขให้มันเอามาทำต่อได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมเรียกว่า Automate Migration นะครับสำหรับท่านที่เขียนโปรแกรมไม่ได้นะครับ ก็อาจจะลองหา solution ในการไปจ้างดูนะครับผมบอกสิ่งที่เราต้องการไปว่าเอ๊ะเราจะแปลงตัวที่ทำด้วยเครื่องมือตัวนี้มาเป็นตัวที่ทำด้วยเครื่องมืออีกตัวหนึ่งอย่างไรบ้างนะครับ แต่การแปลงแบบเป๊ะๆเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ทำได้ไม่ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาแปลงเฉพาะให้เรากลับมาทำงานได้ง่าย ๆ ก็พอแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องการแนะนำครับ ในกรณีที่ Page Builder หรือว่า Plugin หรือว่าธีมต่างๆของเรานั้น เลิกธุรกิจไป แล้วเว็บไซต์เราจะทำอย่างไรดีนะครับถ้าท่านไหนนะครับ มีคำถามก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับชมกันด้วยนะครับ และที่สำคัญครับก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ด้วยการกดไลค์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกด subscribe channel ของเรา แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ